ค่ะ
พูดถึงเรื่องกฎหมายเนี่ยนะครับ ต้องมาเรื่องนี้เลยคุณนันทิยา หลังจากรอคอยมานานแสนนาน
อืม
คำชี้แจงของคุณสกุลธรจึงรุ่งเรืองกิจอย่างเป็นทางการเมื่อวานนี้กรณีที่ดินของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ที่ องค์การโทรศัพท์ชิดลม
ค่ะ
เมื่อวานนี้ออกเอกสารข่าว เป็น press release press release นี่ก็เป็นศัพท์ของวงการสื่อนะ ก็คือเอกสารชี้แจง เอกสารแถลงข่าวนะออกมา3แผ่น แต่เนื้อหาสาระใจความเนี่ยคุณนันทิยาสรุปแป๊บเดียวก็ได้แล้วมั้ง
อาจจะพยายามแล้วกันนะคะ เพราะว่ามันมีรายละเอียดเพราะว่าเหมือนเป็นการชี้แจงที่คุณสกุลธรเนี่ยลงรายละเอียด และต้องการที่จะแสดงให้เห็นว่าผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องของการจ่ายเงินสินบนเลยนะคะ
ผมบริสุทธิ์
ผมบริสุทธิ์ทุกอย่างนะคะ เขามาเป็นข้อๆทั้งหมด 6 ข้อเรียนจะพยายามสรุปให้ฟังกันแล้วกันนะคะ ข้อ1ก็คือเขายืนยันว่าเขาไม่เคยรู้จักกับนายประสิทธิ์อภัยพลชาญเป็นการส่วนตัว แล้วก็ไม่เคยรู้จักกับเจ้าหน้าที่ในสำนักงานทรัพย์สินด้วยนะคะ ข้อที่2ค่ะในปี 60 เขาได้รู้จักกับนายสุรกิจก็คือจำเลยอีกคนหนึ่งนะคะผ่านนายหน้าที่รู้จักกันอีกคนหนึ่งซึ่งไม่ได้มีความสัมพันธ์ส่วนตัวกันมาก่อนแล้วก็ไม่ได้มีความสนิทสนมใดๆที่ดินแปลงนี้มีนายหน้าจำนวนหลายคนได้รวมตัวกันเสนอเข้ามาให้กับเขาดังนั้นการเจรจาต่างๆมีผู้รับรู้หลายคนเป็นสิ่งที่เปิดเผยมากและประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้ค่ะเขาบอกว่าการที่คนที่เพิ่งรู้จักกันเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมีการไปบอกให้คุณสุรกิจเอาเงินไปดำเนินการในสิ่งที่ไม่ถูกต้องคือคนที่เพิ่งรู้จักกันอยู่ดีจะมาบอกว่าคุณเอาเงินไปให้ใต้โต๊ะกับรองผอ.หน่อย
ครับ นั่นน่ะสิ
เขาบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้นะคะข้อที่4ค่ะตลอดระยะเวลาดังกล่าวมีการทำงานหลายขั้นตอนจนกระทั่ง Final Project Development Proposal ออกมาเป็นโครงการลักษณะ Mixed Use ขนาด 160,000 ตารางเมตรคือคิดโปรเจกต์มาเสร็จสรรพเลย
หมายถึงว่าที่ตรงนั้นน่ะจะมาพัฒนาเป็น
ค่ะ
mixed use เป็นโรงแรมศูนย์การค้าอยู่ในที่เดียวกันหมดเลย
อยู่ในที่เดียวกันทำงานมาจน Final Project แล้วนะคะเพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยเชื่อว่าเขาได้ผ่านการพิจารณาเรียบร้อยแล้วเขาจะต้องคิดแต่เพียงว่าทำยังไงให้โปรเจกต์เนี้ยมันมีความโดดเด่นดังนั้นการชำระเงินตามที่มีข่าวออกไปเป็นการชำระค่าจ้างในลักษณะของ Real Estate Consultancy ก็คือเป็นที่ปรึกษาตามคู่สัญญาการค้าที่มีการระบุในสัญญาตามมาตรฐานธุรกิจทั่วไปโดยแบ่งจ่ายเมื่อแผนงานมีความคืบหน้าทุกครั้งที่มีการจ่ายเงินนั้นจะจ่ายเป็นเช็คค่ะแล้วก็ได้มีการบันทึกใบรับเช็คตามมาตรฐานสัญญาธุรกิจทั่วไปไม่ได้มีเจตนาหลบหลีกการตรวจสอบในกรณีนี้ได้มีการทำเอกสารราชการปลอมมาแสดงกับตัวเขาเพื่อยืนยันความคืบหน้าทำให้เขาเนี่ยก็เลยมีการจ่ายเงินไปเพราะ
ตามสัญญา
ตามสัญญาเพราะเขาเชื่อว่าทุกอย่างมันเดินหน้าไปตามที่เขามีการพูดคุยกันจนกระทั่ง 16 พฤศจิกายน 60 ค่ะเขาได้รับหนังสือจากสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เพื่อเชิญไปนำเสนอแผนพัฒนาโครงการในวันที่ 23 พฤศจิกายน 60 และมารู้ทีหลังว่าหนังสือฉบับนั้นเนี่ยเป็นหนังสือปลอม ปรากฏว่าเขาก็ได้รับโทรศัพท์จากนายหน้าว่าขอยกเลิกการประชุม เป็นการได้รับโทรศัพท์ล่วงหน้า 1 วันก่อนที่จะมีการประชุมว่าขอยกเลิก จึงเป็นเหตุให้รู้สึกเอะใจ
อืม
เริ่มรู้สึกเอะใจแล้ว จึงได้ส่งหนังสือถึงสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ เพื่อสอบถามเกี่ยวกับการเช่าที่ดินแปลงดังกล่าว โดยมีการบันทึกรับเอกสารจากสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ค่ะ แล้วก็บอกว่าได้รับหนังสือตอบกลับจากสำนักงานทรัพย์สินแจ้งว่า ไม่ได้มีนโยบายในการหาผู้เช่ารายใหม่แต่อย่างใด จึงได้ทำการยกเลิกสัญญา แล้วก็ส่งหนังสือทวงหนี้2ครั้งตามระบบ ซึ่งจากการที่ตรวจสอบเอกสารจนค้นพบข้อเท็จจริงทั้งหมดก็แสดงความบริสุทธิ์ว่า เขาไม่ได้มีการไหว้วานใครให้ไปกระทำการที่ผิดกฎหมาย จนทำให้สำนักงานทรัพย์สินได้ทำการตรวจสอบ แล้วก็นำไปสู่การสืบสวนสอบสวนในคดีนี้ต่อไปนะคะ
นะ
นี่คือข้อสรุปของเรื่องนี้นะคะ
คือหนึ่งก็คือว่าทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่กระบวนการติดสินบน
ค่ะ
แต่เป็นการว่าจ้างนายหน้าว่าจ้างที่ปรึกษาเพื่อให้
ค่ะ
ดำเนินโครงการนี้ แต่พอออกมาแถลงแบบนี้มีคนตั้งข้อสังเกตเยอะแยะไปหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งในนั้นเนี่ยนะครับอาจารย์ดร.อานนท์ศักดิ์วรวิทย์นะดร.อานนท์นี่หลายคนรู้จักกันดีนะครับอาจารย์ประจำคณะสถิติประยุกต์ของนิด้าเนี่ย
ค่ะ
บอกว่าแถลงเป็นกระดาษทำ press release ทำไมไม่กล้าให้นักข่าวซักถาม ผมว่าคุณสกุลธรคือแกท้าเลยอะถ้าอาจารย์นนท์ท้าบอกไปออกรายการดีเบตกับผมดีกว่า
สดๆกันเลยดีไหม
สดๆเลยดีไหมเราจะให้พิสูจน์ความบริสุทธิ์ว่าถูกหลอกจริงหรือว่าเจตนาให้สินบนเจ้าพนักงานแล้วถามแฟนๆบอกว่าใครสนใจอยากดูยกมือขึ้นคนเข้าไปยกมือในเพจอาจารย์กันเต็มไปหมดเลยคือประเด็นคืออย่างที่อาจารย์บอกหนึ่ง การแถลงข่าวตั้งโต๊ะแบบนี้ มันใครสงสัยยกมือถามได้
ค่ะ
ซักได้เหมือนถามนายกเหมือนถามรัฐมนตรี
ถ้าต้องการแสดงความบริสุทธิ์จริงๆ ต้องให้เกิดการแถลงแบบสดๆ ใครสงสัยอะไรก็ถามได้ แต่ทำไมเขาไม่ยอมตั้งโต๊ะแถลงแต่กลับแจกเป็น press release มาแบบนี้
ซึ่งเป็นการพูดฝ่ายเดียวอะนะอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตประการหนึ่ง
ค่ะค่ะ